โอเคครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาปลดล็อกตัว Gmail wiko กันนะครับ หรือว่า Google Account ของตัว wiko นะครับ ตัวนี้หลังเราล้างรหัสผ่านออกแล้วมันจะติดหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าเลือกภาษานะครับเดี๋ยวเราลองกดถัดไปดู เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันขึ้นรูปขีด Wi-Fi ให้เรียบร้อย ถ้าเราจำ Gmail ไม่ได้จะเป็นแบบในคลิปนี้นะครับ หลังเราล้างรหัสผ่านออกนะครับ สืบสืบเนื่องต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เราสอนล้างรหัสออก ตัวนี้ตัวเครื่องก็จะมีการเรียกถามรหัสพินที่เราตั้งล่าสุดก่อนเราล้างนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ มันจะมี choice มาให้ดูอีกว่าคำว่าใช้บัญชี Google ของฉันแทนนะครับ บัญชี Google ตัวนี้นะครับ เป็นบัญชีที่เราใส่โหลด Play Store ครั้งล่าสุดนะครับ ก่อนเราล้างเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่าใส่ Gmail แล้วก็คำว่าหากลืมบัญชีนะครับ หากลืมอีเมล แค่ สอง อันนะครับ ไม่มีปุ่มข้ามนะครับ ตัวนี้ ทีนี้นะครับ วิธีการปลดนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ ถ้าใครจะจำ Gmail ที่เราใส่โหลด Play Store ครั้งล่าสุดก่อนล้างเครื่องไม่ได้นะครับ มันก็จะต้องกลายเป็นเครื่องติดล็อก Gmail นะครับ ก่อนอันนี้ หน้านี้นะครับ เราจะติดก็ต่อเมื่อเรา wipe data หรือว่าล้างรหัสผ่านออกนะครับ มันจะติดหน้านี้ จะไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการแก้กันครับ วิธีการแก้แบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้ แบบไม่ต้องใช้คอมนะครับ จริงๆอ่ะ วิธีใช้คอมก็ได้นะท่านผู้ชม ผมสามารถปลดคอมให้ดูแบบคลิกเดียวได้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านอื่นที่ไม่มีโปรแกรมหรือไม่มีคอมจะทำตามไม่ได้นะครับ แต่นะครับคลิปนี้เราจะไม่ใช้คอมในการปลด แนวทางนี้ก็สามารถใช้แก้กับ wiko ได้หลายรุ่นนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ แต่รุ่นที่นำมาสาธิตตัวนี้จะเป็น wiko sunny สี่ plus เป็น Android แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสูงนะครับ ลองเอาไปใช้กับ wiko รุ่นอื่นดูนะครับ หรือว่าเครื่อง House Brand Hang Brand รุ่นอื่นดูนะครับ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ปรับเป็นภาษาไทยนะครับ ติ๊กไปที่ตรงนี้ให้มันมีคีย์บอร์ดขึ้นมาครับ กดแช่ไปที่รูปโลกนะครับ ข้างรูปแอดหรือว่าข้าง Space Bar นะครับ ตรงนี้ กดแช่ไปที่รูปโลก ปึ๊บให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่าภาษานะครับ มันจะมีตัวเขียวๆหรือตัวสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้ การตั้งค่าภาษากดเข้าไปครับ อ่า มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับกดไปที่คำว่าตัวอักษรครับ แล้วก็กดไปที่ขวามือบนครับ รูปสามจุดไข่ปลานะครับ กดคำว่าความช่วยเหลือและความคิดเห็นนะครับทีนี้นะครับให้เราเอาคำว่าอันแรกนะครับ reset เป็นอุปกรณ์ของ Android นะครับ ให้เราเอารูปการตั้งค่านะครับ ตรงนี้เป็น สามจุด สามจุด แล้วก็เป็นขีดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมให้ดูชัดๆ ตรงนี้ ติ๊กเข้าไปครับ มันจะขึ้นอย่างนี้มานะครับ ให้เลือกไปที่คำว่า Google Go ครับ ที่ผมเอียงหรือว่าพลิกอย่างนี้ค่อนอยากให้เห็นมุมที่แบบว่าภาพมันชัดนะครับ เพราะว่าแสงหน้าจอเขาค่อนข้างจ้า แล้วมันปรับไม่ได้ เพราะมันไม่ได้อยู่ในโหมดที่สามารถปรับแสงลงได้นะครับ ตัวนี้ เพราะมันยังติดล็อก Google Account อยู่ ติดล็อก Gmail อยู่ พอเรากดตัวนี้แล้วนะครับ กดตัวนี้ มันจะเด้ง pop up นี้ขึ้นมาคำว่าแชร์บทความนะครับ แชร์บทความตรงนี้ ให้เราเลือกไปที่คำว่า Google Go ครับ แล้วมันจะเด้ง pop-up อย่างนี้ครับ อันนี้นะครับ กดคำว่าใช้โดยไม่มีบัญชีตัวนี้อย่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดมันจะได้ทำใหม่หมด ให้กดคำว่าใช้โดยไม่มีบัญชี Google นะครับ อันล่าง โอเคครับ พอมาหน้านี้นะครับ กดคำว่าเสร็จ โอเคครับ ให้เรานะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง ติ๊กขึ้นมา กดเครื่องหมายกากบาทครับ ตรงนี้ออก ลบออกให้หมดเลย ให้มันว่างเปล่านะครับ ปรับฟอนต์ครับ กดรูปโลกหนึ่งที กดคำว่า A D D R O M พิมพ์แค่นี้นะครับคำว่า add rom พิมพ์แค่นี้นะครับผม แล้วก็กดรูปแว่นขยายครับ ที่ขวามือล่างของคีย์บอร์ด แล้วก็เลื่อนลงมาข้างบนสุดเลยนะครับ เอาข้างบนสุดเอาลิงก์แรกนะครับคำว่า add rom นะครับ ทับ bypass ตรงนี้ เอาลิงก์แรก เพราะว่าอะไรถึงต้องเป็นลิงก์นี้ พอถ้าเรากดเข้ามาลิงก์นี้ครับ มันจะง่ายนะครับ โอเคครับ พอกดเข้ามาลิงก์นี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับไปที่คำว่า open อ่า open set screen lock นะครับ ลองบั๊กนี้ดูก่อนนะ อันที่สี่ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปกุญแจนะครับ อันที่สี่ open set screen lock กดเข้าไปครับ มันจะเด้งให้เราตั้งรหัสผ่านทับนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็น Android แปด ขึ้นไปนะครับ ตัวเครื่องจะมีเรียกเรียกการใช้รหัสผ่านก่อนเราตั้งนะครับ แล้วก็สามารถใช้บั๊กนี้นะครับ ในการข้ามหน้าบัญชี Google หรือว่าหน้าบัญชี Gmail ได้ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกรอบนะ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า Set Screen Lock นะครับ มันมีมันมีหลายอย่าง มันมีแนวทางการปลดหลายแนวนะ เราจะไปติดตั้งแบบ เอ พี เค ก็ได้ ใครจะไปเล่นสาย เอ พี เค ก็ได้ ถ้าเล่นสาย เอ พี เค ก็ให้เราติดตั้งแอปนี้ Android แปดขีดเก้าขีดสิบ gam apk นะครับ ให้เราติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้ติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปโหลด FRP Bypass ขึ้นมา แล้วก็ไปใส่ Gmail ทับ มันก็ bypass ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะง่ายเลยนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ ตั้งรหัสหน้าจอทับ มันจะเป็นการ bypass Google อีกรอบหนึ่ง ก็กดไปที่คำว่า Open Set Screen Lock ครับ มันจะมาในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดให้เราเลือกคำว่ารูปแบบนะครับ เป็นตัววาดถึงง่าย แล้วก็วาดไปครับ ให้มันทับไปเลย มันจะเป็นบั๊กนะครับ ตัวนี้เป็นบั๊กการการข้ามหน้า Google ครับ โอเคครับ ให้เราเลื่อนลงมา เอาคำว่าข้ามครับ แค่นี้ครับ ตัวเครื่องก็ติดรหัสแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าติดรหัสไม่ติด ปิดเปิดหน้าจอใหม่อีกรอบครับ เช็คดูว่าตัวเครื่องติดไหมอ่ะตัวเครื่องติดล็อกรหัสผ่านหน้าจอแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เราทำการรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งรอบครับ กดปุ่ม power แช่ reboot ครับ ถ้าเป็น Android แปด ขึ้นมาทำวิธีนี้จบทุกทุกทุก Android นะครับ ที่เป็น wiko นะครับ wiko นะ แต่ถ้าเป็น Android เจ็ด หรือว่า Android หก มันจะต้องไปติดตั้ง เอ พี เค เอานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางลองไปใช้กันดู สามารถประยุกต์พลิกแพลงไปใช้กับรุ่นอื่นได้นะครับ ที่เป็นเครื่อง House Brand Hang Brand นะครับตัวนี้ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็ตั้งค่าเลือกภาษาปกติเลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่เราวาดที่เราตั้งมานะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูนะครับ มันจะเป็นการข้ามหน้า Google อ่ะโอเคครับ ปัดขึ้นมาครับ มันก็จะไปที่หน้าเลือกภาษาอีกรอบนึง อย่างนี้ครับ กดข้ามครับ จะหลุดไหมนะครับ บั๊กนี้ ถ้าไม่หลุดก็จะมีอีกบั๊กหนึ่งให้รับชมนะครับ มันค่อนข้างที่จะไปได้หลายวิธีนะครับ อ่ะให้เราคำว่ากดคำว่าตั้งค่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ ตัวเครื่องก็จะมีการเห็นปะครับ มันจะเป็นมันจะต่างจากเดิมนะ จากเดิมมันจะเป็นแค่ตัวเลขใช่ปะครับ อันนี้เราตั้งรหัสผ่านตัววาดทับแล้วเราก็วาดไปเลยครับ วาดรหัสผ่านที่เราตั้งทับ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เหมือนผมวาดไม่ถูก อ่า วาดให้มันถูกนะครับ พอเราวาดไปมันจะไม่เกิดเส้นนะ แต่เราก็กดลากไปเลยครับ เรากดลากตามที่เราตั้งในเว็บแอด rom เลยนะครับ กดลากตามที่เราตั้งมาได้เลย เห็นปะครับ ผ่านแล้ว มันก็จะมีคำว่าข้ามกับสร้างบัญชีใหม่ ถ้าใครจะสร้างไปเลยก็ได้ สร้างไปมันก็เราก็จะต้องสร้างสร้างอะไรต่อไปนะครับ แต่ตัวนี้สามารถไปสร้างทีหลังได้ใน Play Store นะครับ กดข้ามไปก่อน เข้าหน้าหลักได้แล้วค่อยไป ตั้งทีหลังข้ามทีหลังนะครับ อันนี้ชื่อชื่อเราจะตั้งไปเลยก็ได้ หรือมันเขาไม่บังคับนะครับ เรากดถัดไปก็กดถัดไปได้ อันนี้กดเพิ่มเติมเพิ่มเติมยอมรับครับ อันนี้กดไม่เป็นไรครับซ้ายมือล่าง อันนี้กดเลื่อนลงมาล่างสุดครับ กดปฏิเสธ มันจะเป็นบริการอะไรต่างๆของเขานะครับ มันสามารถเอาที่หลังได้ในตัวเครื่องครับพวกนี้แค่นี้ก็ เข้าหน้าหลักได้แล้วอ๋อมันก็จะเป็นการรับแอปของ wiko อีกก็คือ wiko App Start นะครับ มันจะมีปุ่มข้ามเป็นตัวจางๆนะครับ ถ้าเรากดดำเนินการต่อตรงนี้ปุ๊บ มันจะลิงก์แอป ก็คือมันจะโหลดแอปนานเลยนะ เพราะว่าแอปพวกนี้เราสามารถโหลดทีหลังได้ใน Play Store นะครับ แอปไหนที่ไม่จำเป็นหรือว่า จำเป็นไม่จำเป็นเราสามารถขัดได้ แต่ถ้าเรากดดำเนินการต่อมันจะเป็นการรับแอปแบบเต็มๆเลย มันจะมีปุ่มข้ามจางๆนะครับ ที่ขวามือบนเห็นไหมครับ สังเกตดูตรงนี้ wiko นะครับ มันจะไม่ขึ้นตัวทึบนะ หรือว่าไม่ขึ้นตัวให้เรากด เรากดเข้าไปเลยนะครับ มันจะข้ามได้ นี่ครับ กดเข้าไปอย่างนี้เลย แต่กดให้ดูอีกรอบ มันจางนะครับ แต่มันกดได้ นี่ครับ แล้วมันก็จะมีคำว่าข้ามการติดตั้งแอปนะครับ ข้ามการติดตั้งแอปแน่ใจ หรือว่าคุณต้องการข้าม ขั้นตอนการติดตั้งแอปที่น่าสนใจเหล่านี้ใช่ครับ เราตกลงเข้าไป เพราะแอปพวกนี้มันติดตั้งทีหลังได้ใน Play Store นะครับ แค่นี้ครับตัวเครื่องเราก็เข้าหน้าหลักได้แล้ว มันก็ยังติดรหัสหน้าจออยู่ใช่ไหมครับ เราก็วาดไป เราก็แค่ไปเอารหัสหน้าจอออกนะครับ ในการตั้งค่า วิธีนี้นะครับจะง่ายกว่าการติดตั้งแอป เอ พี เค นะครับ เพราะว่า เอ พี เค เราจะต้องไล่ลบ เอ พี เค นะครับ ไล่เอาเมลออก แต่ตรงนี้เราก็แค่ไปเอารหัสหน้าจอออก รหัสหน้าจอก็จะอยู่ที่เมนูนี้ครับ ความปลอดภัยและตำแหน่ง กดเข้าไปครับ แล้วก็เอาคำว่าล็อกหน้าจอ มันจะเขียนว่ารูปแบบอยู่ที่เราตั้งมา ที่ไปที่รูปแบบครับ เราก็ใส่รหัสหน้าจอที่เราตั้งมาของเว็บแอด rom แล้วก็เลือกคำว่าเลื่อนนะครับ เลื่อนก็คือหมายความว่าปัดครับ คำว่าไม่มีก็คือหน้าจอจะไม่ล็อกเลย ตัวนี้มันจะ มันจะ อ่า ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นเลื่อน นะครับ แล้วก็คำว่าใช่นำออก แล้วก็กดโฮมออกมา เลื่อนหมายความว่า มันจะต้องปัดขึ้นอย่างนี้หน้าจอถึงจะปลดล็อกนะครับ แต่คำว่าไม่มีคือมันจะมาหน้าอย่างนี้โดดๆเลย มันจะไม่ต้องปัด นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางการปลดล็อก ตัว Gmail wiko นะครับ ลองไปนำลองไปใช้กันดูนะครับ เป็นแนวทางสั้นๆง่ายๆนะครับ มันสามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงปลดกับ wiko รุ่นอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้มันจะเป็น Sunny สี่ นะครับ นี่นะครับ เป็นได้ แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ